TT Racing โอ๊ตอู่ช่างขวัญ His best time was 7.473 on his qualifying run.
คันนี้ไม่มีปีกหลังนะครับ
อืม
ลดแรงต้าน
อืม ไปให้เร็วดังจรวด
Made in Thailand
ครับ Once again, it is Isuzu Turbo Diesel Engine 4 piston.
เป็นผู้ชายพูดน้อยครับโอ๊ตนะ ตอนสัมภาษณ์ โอ๊ตครับเป็นไงบ้างกับการวิ่งในรอบนี้ ฮะ ครับผม
<laughs>
เอาล่ะผมคือ TT Racing อ่ะโอ๊ตอู่ช่างขวัญอ่ะ
อืม
พูดน้อยแต่ทำจริง Made in Thailand ข้างๆเขียนอยู่ทีมี่
ครับ
1.9 นำรถเข้า parc fermé เดี๋ยวนี้ครับ 1.9 นำรถเข้า parc fermé เดี๋ยวนี้ฮะ เอาละครับ ไม่มีหางหลังก็เท่ากับว่าไม่มี downforce ใช่ไหมจิมมี่
ถูก
ที่กดไปที่ล้อหลังเพราะฉะนั้นความเร็วสูง
ใช่ คือปลายมา
มากๆอาจจะ
ปลายมาแน่นอน
ปลายมาแต่อาจจะ control รถลำบากหน่อย
ครับผม
เอาล่ะ
หน้าก็ไม่มีนะ หน้าก็ไม่มี
นี่เอาเพรียวอะ
เนี่ยดูสิเห็นไหมคือแหวกลมอย่างเดียวเลย
ไปด้วยใจครับ
ครับ ปกติหน้าจะมีแบบ F1 downforce เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะ
ดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะเฮ้ยเร็วว่ะเร็วจริงว่ะ7016 ครับ
โอ้โห
เอาแล้ว โอ้ย